สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ การติดบ่าอินทรธนูของข้าราชการชุดขาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้ชุดนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ กำลังจะซักนะครับ ก็คือต้องมาถอดเครื่องหมายออก อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่บ่าอินทรธนูนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ตอนซื้อมามันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็แงะตรงนี้ออกนะครับ อาจจะหาอะไรมาแงะหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราได้มาแบบไหนนะครับ ก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่วิธีใส่นะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีบ่าอย่างนี้เนาะ สองอัน ก็อันแรกก็ไปใส่ อันแรกปุ๊บ แล้วก็กดเสื้อมันนะครับ ให้ย่น ให้ไอ้เหล็กไปใส่ ให้เหล็กเนี่ยไปใส่อันที่สองนะ แบบนี้ แล้วเราก็ตบบ่าอินทรธนูเข้ามา แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ไปเกี่ยวอันที่สองนะครับ แล้วปุ๊บเราก็ค่อยๆ คลายเสื้อออกแค่นี้ครับ ส่วนกระดุมนะครับ ส่วนตัวกระดุมนะครับ อันนี้ของผู้ชายนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนนะครับ ของผม ผมกรีดตรงนี้ออกนะครับ กรีดขยายให้เพื่อให้กระดุมตรงเนี้ยมันสอดเข้าไปได้นะครับ จดเข้าไปให้มันเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าโดยที่ตอนที่ซื้อมามันจะเป็นห่วงแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเข็มแล้วก็เอาห่วงนี้มาติดอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะได้อย่างนี้มาเนาะ รู แล้วก็มาห่วงเข็มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เราก็แทงเข้าไปตรงนี้ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็พลิกเสื้อนะครับ พลิกเสื้อด้านในอย่างนี้ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ที่เป็นห่วงเล็กๆ อย่างเงี้ย เอาไปคล้องเหมือนเราติดพวงกุญแจครับ อย่างนี้ ประมาณนี้ครับ